จะบ้าไปแล้ว มิราจตัวเริ่มต้นราคาไม่ถึงสี่แสน
จริงป่ะเนี่ยพี่ มันจะเป็นไปได้ไงพี่ก๊อฟราคามันห้าแสนเก้าพันไม่ใช่เหรอ
เป็นไปได้ดิพี่ พี่ตั้มตกข่าวแล้ว คันนี้รถมิราจตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งกันยานี้แล้ว
โหยราคารถเหลือแค่นี้งั้นของแถมก็ไม่ได้อะไรเลยดิพี่
ได้ดิ จัดเต็มให้อยู่แล้วพี่ตั้ม
เอ้าอย่างชุดชุดสเกิร์ตเนี่ยได้ไหม
ได้ดิ
ล้อแม็กได้ไหม
ได้ดิ
ประกันได้ไหม
ได้ดิ
พรบได้ไหม
ได้ดิ
ฟิล์มได้ไหม
เอาไปอีก
จดทะเบียนได้ไหม
เอาไป
แล้วส่วนลดล่ะพี่ก๊อฟ
ก็ไปลดราคารถให้แล้วไงพี่ตั้ม
ได้เยอะขนาดนี้โคตรคุ้มเลยว่ะพี่
ก็คุ้มดิพี่
แต่ว่าผมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยจองเลยจองก่อน
เฮ้ยไปก่อน และสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้นะครับกับราคารถอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถทำเรื่องจองได้เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับผม
แล้วก็มาพบกับเรานะครับ โชว์รูมที่ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ในกลุ่ม
ใช่ครับ
Eco Car ทั้ง แอดพาร์ด
ใช่
แล้วก็มิลาดนะครับติดต่อก๊อฟได้นะครับ
ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ครับ
เซลตั้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับผม
แล้วพบกันที่มิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
จองเลย